มาพี่น้องเอ้ย EP 43ป๋าเบิดมาหากินน้ำฝายได้ล่ะพี่น้องมาหอดฝายพี่น้องเขาก็ลงรถแล้ว มาวันนี้นะครับเขาก็ตั้งกล้องแล้วฝนมาจ้ะพี่น้องเอ้ย เสี้ยนไหม เบิ่นครับเสี้ยนไหม เพิ่น มาแต่ตกปลาเกียดเพิ่นก็มาตกปลากดต่อครับเมียเพิ่นจะฟังเพิ่นพี่น้องเพิ่น มาวันนี้ครับพระเอกประจำช่องมาพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหาพระเอก นี่ก็เสี้ยนเบ็ดแถวนี่ละบังครับ อยู่ไสนอครับหมานบ่นอครับ
เงียบเงียบครับ
เพิ่นก็มานั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอา EP 43นี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย มาหากินน้ำฝายแล้วเขื่อนปากมูลลงยากก็บ่ต้องไปพี่น้องเอ้ย พุ่นพี่น้อง เสี้ยนปู เบิ่งผมสิสู้ให้เบิ่ง ปูนะ <laughs> เสี้ยนปูครับ มาหาพระเอกประจำช่องพี่น้องเอ้ย คือสิดังอยู่ดอก EP นี่ พระเอกประจำช่องมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ยอมลงเขื่อนปากมูลเพิ่นมาหากินน้ำฝายพี่น่ะสวัยเซอร์วิส <laughs> ให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งของแท้เด้อพี่น้อง พระเอกประจำช่องได้งานขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่น่ะเสียไว้ พระเอกประจำช่องสวัยเซอร์วิส รถเบนซ์รถ BM สอบน้ำเพิ่นครับบ่มีปัญหา เพิ่นเอาแล้วมั่ง EP 43นี่หากินน้ำฝายแล้วบัดที่พี่น้องเอ้ย ฝายหยังหรอกไอ้ฝาย หยังเนาะบัดที่นี่มัน น่าสมัยบ่พี่น้อง เอ้ยบ่แม่นฝายหยังก็ปัว ฝายบ้านหยังก็นี่ ฝายบ้านหยังก็
โอ้ยบอกเนี่ยก็บอกเลย
ทางปูก็ให้บอกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คุณครับมีแต่เสียนเบ็ด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สร้างปูเพิ่นว่าฝ่ายลับฝ่ายลับ <laughs> พี่น้อง <coughs> คุณทั้งคุณก็มาน้ำกันพี่น้องครับ เมียสร้างไหม เอา EP 43นี่ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ฝ่ายงามนี่พี่น้อง อุ้ยไม้ น้ำห้องก็มาเมื่อคืนมาสั่นเพิ่นว่าครับ เสียไว้เพิ่นมาสุ่มเอาอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับเพิ่น เอา EP 43ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องมึงมันสิหมานป่าบ่
โอ้ปันเขาเว้ย ถึงไหมครับ
นี่แหละครับหมายพี่น้องเอ้ย อีพี่นี่คือสิดังอยู่ดอกพระเอกเพิ่น มากับพระเอกประจำช่อง เพิ่นมาซุ่มเอาอ
มาเนี่ยเราพูดแล้ว
ยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่กำลังไป ว่าแล้ว
ฝายงามโพดพี่น้องเอ้ยหมายแต่ว่าปลาที่เขาบ่
ในน้ำมีปลาในนาต้องมีปลา เอามือจักเลยว่ามาตอนไหนปลา เอาไปเนี่ย ไปเนี่ยแล้วเขาเนี่ยแล้วเขาเนี่ย
พี่น้องเสี้ยนเบ็ด เสี้ยนเบ็ดคู่นี่สองผู้ผัวเมียคู่นี่เสี้ยนเบ็ดปลาเก็ดเลยพี่น้อง มามื้อนี้เป็นเสี้ยนเบ็ดปลากดไปเลยที่นี่ <laughs> ไปไสก็สร้างครับเพิ่นต้องไปนำกันคู่เพิ่น
ครับครับ
อีพี่นี่คือสิดังอยู่เรามีฮอดเสี้ยนเบ็ดผู้หญิงนำพร้อม ฮะย่างไปหาพระเอกประจำช่องอีกเบิ่ง อยู่คนละหม่องกับเสียไว้พี่น้องเอ้ย ไฟ ลงว่าไฟนะสมัยโมเมนพี่น้องไฟบัญชีฐานบอกผมคิดพอละคิดออกละ นี่นะไฟบัญชีฐานอยู่แถวยโสพี่น้อง ส่วนเบิ่งพระเอกประจำสองนั่งจุยเซ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หมานละบ่ <laughs> ยังบ่หมานเลยว่าซั่นพี่น้องเขาก็ลง
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
<laughs> ยอมแล้วว่าซั่น รับเสียไว้ยอมเลยสิเป็นจังไดน้อพี่น้องเอ้ยสิค่ำอีกล่ะ
แล้ว
มาฮอดค่ำๆพี่น้องนี่นะไม้ น้ำงามดีอยู่พี่น้อง หวายงามปานยังพี่น้องเอ้ย น้ำมาเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า มาแห้งซั่นพี่น้อง ทีมงานมานำกัน หลายโพด เพิ่นพากันย้ายหนีไปฝายใหม่เลยพี่น้อง เอ้าอีพี่นี่ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย สิหมานบ่พุ่น น้ำงามปานยังพุ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำไหล เบิ่งมื้อแลงมันสิหมานบ่พี่น้อง ว่ามัน4 โมง 5 โมง 4 โมงกว่าแล้วว่าซั่นปูหน้าว่า คือสิเข้าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยน้ำงามปานนี้ เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย หากินน้ำฝายแล้วล่ะ EP 43นี่ นะพี่น้อง ย้ายจากฝาย ยโสมาพี่ประเทศนี่ แตกกันนะพี่น้องเอ้ยไปฝายอยู่ไอ้ฝายบันทิฐานบ่ได้พ่อโตพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ่อแต้ม EP 43นี่ เลยมากับพ่อใหญ่ไก่สองคนพี่น้องพุ่น เขามาฝายแถวพนาพี่น้องมาที่ EP นี่ ไปฝาย ยโสบ่ได้พ่อโตพี่น้องเอ้ยไปนำกัน ทีมงานไปเบิดสุคนครับพี่น้อง พ่อใหญ่ไก่พ่อใหญ่จุนสองจุนพ่อใหญ่น้อย เสียไว้ ทีมงานป๋าเบิดไปเบิดสุคู่สุคนพี่น้องมาพอกันอยู่หัน แยกทางกันอยู่ฝ่าย ยโสพี่น้องผมเลยมาพี่ กับพ่อใหญ่ไก่สองคนคำพอดีนี่ มาฝ่าย อีเก่งพ่อใหญ่ไก่ไปหุ่นพี่น้อง ผมลงนี่ มาพอข้าวได้ละพี่น้องอีพี่นี่เห็นนะ ตีไข่แตกแล้วมาแตกอยู่ที่เรามาแตกอยู่ ไฟเก่ง ทางพนาพี่น้องเลย มาน้ำกันก็พอไก่สองคนพวกเพิ่นพักกันออกเมื่อ ฝ่ายบ้านนั้น มันเมื่อไรพ่อโตครับนี่ครับพี่น้องมาฮอดเลย ว่าสิบ่เปิดคลิปก็เปิดอีกสามมันได้สามแต้มนะพี่น้องพี่ เอา EP 43นี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย แลนไปเยโส มาอยู่อำนาจไปจะมาตีไข่แตกอยู่พี่ครับเอ้ยมาพนาพี่น้อง เนาะติดตามกันไปครับพี่น้องเอ้ยไปที่นี่ มาน้ำ ไหลจากอยู่พี่น้อง ไฟนี่ มาพี่ไปที่นี่เอาพ่อยังไก่ละเป็นพระเอกคุณครับพ้นอยู่เทิงคุณ พ่อยังไก่เสียไว้สร้างปู สร้างไหมแยกทางกันนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อล่ะ ผมสัตว์เขาพนาอยู่ที่นี่ เอาอีพี่43ติดตามกันไปพี่น้อง เห็นแม่หมานละสามแต้มคำเลย เฮ็ดกลางคืนน่ะละอีพี่นี่เบิ่งละ เอาอีพี่นี่มาต่อกันอยู่ฝายบันไลขีพี่ละพี่น้อง ไปฝายสีฐานจะได้แตกกันพี่น้องเอ้ยทีมงานไปนำกันเบิดสุกูทุกคน10 กว่าคน จะได้แยกกันครับ10 กว่าคนบ่มีไผได้แต้มจักแต้ม มีปลาตอดเสียไว้บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ถ่าย ที่มาถ่ายต่ออยู่ บ้านไร่ขีพี่ละพี่น้องเอ้ยอยู่แถวพนาพี่เอ้า อีพี่นี่ได้เฮ็ดกลางคืนนั่นละ ต่อกันมาต่ออยู่พนาพี่น้องอีพี่43นี่ ไปเปิดคลิปอยู่ ไอ้นั่นพุ่นนะครับอยู่ไอ้ ยโสพุ่นบ่มีไผได้แต้มจักคน ผมก็เลยมาต่อพี่กับพ่อไก่สองคนมาที่นี่ ทีมงานเพิ่นก็ คือสิพากันเมื่อแล้วล่ะพระเอกประจำซ่องเสียไว้ก็สร้างปูคือสิไปแล้วล่ะพี่น้อง เป็นน้ำพ่อใหญ่จุนมาจากพี่น้องเอ้ยเจ้าของเขื่อนปากโม่นไป ก็พ่อใหญ่หน่อย พ่อใหญ่ซุนก็ไปก็พ่อใหญ่ไก่ ผมเสียไว้สร้างปูสร้างไหมเนี่ย แยกกันนะพี่น้องมาต่ออยู่พี่ว่าที่นี่ ต่ออยู่พอหน้าพี่เอาที่ต่างกันไปพี่น้องเอ้ยเห็นแม่หมานั่นละสามแต้ม เปิดคลิปอยู่บ้านสีฐานยโส สิได้มาปิดคลิปอยู่บ้านที่เก่งพนาพี่บ่จักครับ หรือสิได้ไปเสาหลีกอยู่แถวพนาครับมีหลายฝ่าย เอา EP 43ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย มันก็เห็นแม่หมานสามตัวสามแต้ม ไปสีฐานกับ นำกันไปว่าเบิดทีมงานครับ บ่มีไผได้จักตัวก็แตกกันเลยที่พี่น้อง ผมก็เลยมาต่อพี่ ต่อมาบ้านอีเก่งพนาพี่น้องนี่นี่ก็ฝ่ายมากก็พอไกลพุ่นพอไกลอยู่พุ่น เอา EP นี่อาจสิได้ปิดคลิปอยู่แถวอีเก่งเลยพี่น้องหรืออยู่ เสาหลีกบ่จักปิดกลางคืนน่ะเบิ่งส่ง มานี่ มันก็มาฮอดพี่น้องเห็นสามแต้มน่ะผมก็เลยเปิดกล้องต่อ เนาะ EP 43นี่ FC ป๋าเบิดหาอยู่หากินก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากแน่ครับมันน้ำฝายป่าบ่ค่อยมี มาพี่น้องกินข้าวแลงมาที่นี่ <laughs> หุ่นไม่ไก่
เอามาครับคนมาทู่หอดนี่เลย
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน มาคือที่นี่มาปิดคลิปอยู่นี่ล่ะอีพี่นี่เบิ่งล่ะ
ครับ
กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
เราก็ปวดประตูมา พี่นี่ผมกินข้าวอยู่ฝ่ายเลยพี่น้อง มันก็พอไกล
กำลังเลย หาตัว โอ้ ยากยาก
<laughs>
กำลังมาหอดครับมาดู
กินข้าวอยู่ฝ่ายแสบเป็นยังไงพี่น้องเอ้าอีพี่นี่ติดตังกันไปพี่น้องเอ้ย คำด่าพักยกกินข้าวกันที่ตกไปอีก เอาคักเอาแน่ละอีพี่นี่ ยโสพนาเอาเบิ้ง <laughs> สิได้มาปิดคลิปอยู่พนาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ฝ่ายอีเก่งมือนี่
ปลากับตัวงามอยู่มาเด้อมาเด้อน้ำพอดี
<laughs> เอาซ้ำนี้เอา ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องกินข้าวกัน นะพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วเห็นตัวพี่น้อง ให้แล้วแต้มนึงกินข้าวแล้วน้องเห็นพี่น้อง นี่พี่น้องที่ กินข้าวอิ่มแล้วเห็นเลยแต้มนึง นะอีพี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเห็นบ่ผมตัวปลา มันเขาอิ่มแล้วพอดีเลยหมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้า EP 43นี่ มาอีกเลยพี่น้อง ให้กินข้าวแล้วแต้มที่สองเลยพี่น้องเห็นบ่ เอ้า EP 43นี่อยากให้มันปิดคลิปอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ผมตัวปลา ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องผมไปไกลเอาเลยแต้มหนึ่งคือขาวเบิ่นอยู่ <laughs> พี่น้อง เอ้าอีพี่นี่ก็ลุ่มๆร้อนๆนี่กลางคืนสองคนเฒ่าสองเฒ่านี่อยู่ร่วมกัน กินข้าวแล้วผมเห็นสองแต้มไปไกลเห็นแต้มหนึ่งเลยพี่น้องเอา ติดตามกันไปเดี๋ยวเห็นกลางคืนนะอีพี่นี่ ให้พี่น้องอีกแต้มหนึ่ง คนละแต้มก็พอยังไกลพี่น้อง เอ้าอีพี่นี่กลางคืนนี่พี่น้องเอ้ยติดตามกันไปยาวๆเลยพี่น้อง อย่างนี้ปิดคลิปอยู่ฝ่ายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หมายที่สองจังเห็นปลาเห็นไหมพี่น้องคุณ โอ้ปลาเบิ่งโชว์ปลากัน พี่น้องโชว์ปลา โตงาม นี่โตงามพี่น้อง กำไม้โตงามอยู่พี่น้อง ฮะ แล้วก็ไปไกลสองคนในอีพี่นี่ ไปยโสกับเป้าพี่น้องเลยลวงมาพนาพี่น้องเอ้ย คุณพี่น้องเอ้ยไปไกลเอาละอู้ของไงพี่น้องเอ้ยเอ้ยตัวบักไงเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
เอ้ยถึงโลอยู่บ่ไปไกลนั่น
เถิง
7-8 ขีดเลยนะเนาะ ไปไกลขาของไงเลยพี่น้องเอ้ย คุณครับ ไปไกลขาของไงเนี่ยฮะคุณพี่น้องเอ้ย เอา อยู่ร่วมกันนี่นะอีพี่นี่ก็พอไกลสองคนพี่น้องเอ้ย ไปยโสกับเป่า เลยสัตว์เขาพนาพี่น้อง เนาะ อีพี่นี่ครับ EP 43นี่ อย่าปิดคลิปจะฝานี่แหละพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย อีพี่นี่จะ คักปัญญังเลยพี่น้องเอ้ยไฟไกลจนในดังไฟ เริ่มยากันยุ่งพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่ <laughs> ทรมานทรกรรมคักยุ่งหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไฟไกลได้ดังไฟเลยพี่น้อง
หวังไฟไรอยู่
ดังไฟเป็นดังไฟฝิงเด้อพี่น้องเอ้ยดังไฟไล่ยุ่ง เอ้า อีพี่นี่ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย กลางคืนนี่ละยากันยุ่งก็ลืมเอามานำ <laughs> ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย EP 43นี่ บุกกันขนาดพี่น้องเอ้ยบุกกลางคืนพร้อม แล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้อง ไปไกลเอาเลยพี่น้องคือ เห็นบ่นี่ เอ้าอีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนนะพี่น้องเอ้ยโดนๆจึงเห็นแต้มหนึ่ง
ไปครับ
โดนจะเห็นแต้มหนึ่งพี่น้องเลย EP 43ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วล่ะพี่น้อง ย่านแต่แบตน่ะเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อยู่ในฝายเลยได้เฮ็ดกลางคืนพี่น้องเอ้ย มาเว้นไป ฝายอัน ยโสผมก็บ่มีได้พอแต้มไปนำกัน10กว่าคนครับจนแตกแยกกัน ผมก็จนได้มากับพ่อใหญ่ไก่มาพี่แถวพะนาพี่ จนได้ดังฟืนดังไฟพี่น้องเอ้ยยากันยุงลืมซื้อ <laughs> ฮะสู้อะไรพี่น้องยุงก็หลายคัก เพื่อ FC เฮ็ดเอาเบิดล่ะครับ ยุงก็อดเอา นอนอย่างไรปลา นอนอยากให้ FC เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ซอยกันเด้อพี่น้องให้ซอยผลักดันแน่ มาพี่น้อง หันไฟไกลเอาขึ้นมาเถอะที่ผมบ่ขึ้น แบตอ่อนนะพี่น้องเอ้ยคอยไปปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากลางคืนมันเฮ็ดยากนำ เดี๋ยวคอยไปปิดคลิปกันพี่น้อง EP นี่ เดี๋ยวผมสิปิดคลิปอยู่ฝายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานอยู่หรือบ่ว่าสิได้หลายบ่พี่น้องเอ้ย โดนจึงเห็นแต้มหนึ่งพี่น้องโยงก็เพราะโยง สู่อะไรนะเพราะเพื่อ FC พี่น้อง คือว่ายากันยุงมานำพร้อมพี่น้องเอ้ยเอ้า ซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยผลักดันป๋าเบิร์ตหาอยู่หากินให้ ซอยเบิ่งครับ เอา
อะไรบ่ครับ
ได้ซ้ำนี่แหละครับ
ปลากำลังกิน
ปลากำลังจะกิน มาพี่น้องมาปิดคลิปกันอยู่นี่แหละครับเคอร์ฟิวว่าซั่น ทีมงานโทรมาบอกแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องสิ3 ทุ่มนะ เอา EP นี่แหละนี่แหละครับก็นี่แหละท่านเอาใส่แซ่ไว้ในกะตินี่ ตัวนี้งามๆแน่ครับ เอา EP 43นี่ก็ FC ป๋าเบิร์ตอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคน
แจ๋ว
หัวด้วยเบอร์ลำลำเรื่อยๆครับครับสวัสดีครับ EP หน้าจะว่ากันใหม่